แจ็คแฟนฉันล้วงไหวหลวงปู่ศิลาขนลุกได้เลขดังสองตัวสามตัวครบ สิบหก มิถุนายน หกเจ็ด คลิปวิดีโอของนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีแจ็คแฟนฉัน หรือแจ็ค เฉลิมพลที่คำพรธีระวงศ์ที่กำลังล้วงใจจับเลขปิงปองณวัดพระธาตุหมื่นหินหลวงปู่ศิลาสิริจันโทจังหวัดกาฬสินธุ์กลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์ไปซะแล้ว โดยคลิปวิดีโอบนช่อง TikTok UNC Calcium Thailand นี้แสดงให้เห็นถึงบรรยากาศคึกคักของเหล่าแฟนๆและคอหวยที่มาล้อมวงส่องเลขเด็ดเก็บไปเป็นแนวทาง แจ็คแฟนฉันจับเลขเด็ดสองตัวสามตัวครบ แจ็คแฟนฉันล้วงไข่ครั้งแรกจับได้เลขสามตัวเด่นคือ ศูนย์ถึงสองถึงศูนย์ ส่วนครั้งที่สองจับได้เลขห้าถึงศูนย์ รวมถึงเลขหกถึงเจ็ดกับเลขแปดถึงหกถึงห้า ซึ่งจับโดยพี่สาวคนสนิทพร้อมกับเอ่ยปากแซวขำๆตามสไตล์หนุ่มอารมณ์ดีว่าเป็นเรื่องแล้ว มุมมองของชาวเน็ตกับเลขเด็ดแจ็คแฟนฉัน บรรยากาศในช่องคอมเมนต์เต็มไปด้วยข้อความจากแฟนๆ รวมถึงคอหวยนักเสี่ยงโชค ที่ได้รับชมคลิปส่งเข้ามาร่วมบุญ ร่วมอนุโมทนาสาธุอย่างล้นหลาม หลายคนบอกด้วยว่าเลขดังกล่าวที่แจ็คแฟนฉันจับได้นั้น เป็นเลขเด่นเลขดังของสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มุมมองของชาวเน็ตส่วนหนึ่งเชื่อว่าแจ็คแฟนฉัน อาจจะได้รับโชคจากการไปทำบุญที่วัดหลวงปู่ศิลา ส่วนมุมมองของชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งเชื่อว่าเลขที่แจ็คแฟนฉันจับได้อาจจะเป็นการโปรโมทอะไรบางอย่าง และมีการจัดฉากขึ้น เพื่อดึงดูดความสนใจ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงมุมมองของชาวเน็ตเท่านั้น ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นความจริงหรือไม่ สรุป คลิปวิดีโอของแจ็คแฟนฉันที่กำลังล้วงไหจับเลขปิงปองได้กลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์ โดยเลขที่แจ็คแฟนฉันจับได้นั้นได้รับความสนใจจากคอหวยเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นแล้วก็ต้องขอให้แฟนๆ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะ